เป็นรูป YouTube สัญลักษณ์ของ YouTube นะคะ
อ้าวเจอแล้ว
Happy birthday to
To you
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy
Happy
birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ขอให้เป็นเด็กดีของพ่อแม่ เป็นเด็กฉลาด และตั้งใจเรียนหนังสือทั้งสองคนเลยนะคะ อธิษฐานหรือยัง
ขอให้กินข้าวเยอะๆสาธุนะโมโตสะสาธุนะโมโตสะ
นี่ต่อด้วยกันนะโอเค
หนึ่งสองสาม
น้องแพรเป่ากับพี่พลอยเลย
โอเค ลุล่วงไปด้วยดี
ไหนไหนให้เพื่อนๆดูหน่อย น้องแพรถือด้วย วันนี้เค้กรูปอะไรครับ พี่พลอยน้องแพร
YouTube ค่ะ
วันนี้เราได้ปุ่ม YouTube แล้วนะครับ
เฮ้ยแพ้
เอ้า
อย่างนี้ค่ะ
มาแล้วนะครับ ตอนนี้เค้กปุ่ม YouTube ของเรา ด้านในเป็นไงบ้างครับพี่พลอยช่วยเพื่อนๆดูหน่อย
อันนี้เป็นไส้มะพร้าว
ไหนไหนไหน เดี๋ยวจัดเลย สีแดงนี่คืออะไรครับ
น้ำแดงค่ะ
น้ำแดงเทียซีบอยนะครับผม และสีขาวนะครับ สีขาวปุ่ม YouTube นี่คืออะไรครับ
น้ำมะพร้าวค่ะ
มาจากมะพร้าวน้ำหอมนะครับ มะพร้าวอ่อนนะครับ ประกอบกันด้านนี้นะครับ ฝีมือแม่ปูเป้ประกอบได้อยู่ไหม ประกอบ นี่ เดี๋ยวติดแช่ตู้เย็นไว้นะครับกินตอนอากาศร้อนนะครับแบบนี้นะครับ เค้กปุ่ม YouTube นะครับนี่ฝีมือแม่ปูเป้นะครับ
ขอกินหน่อย
ขอกินหน่อย
อยากกินเลย
ขอกินหน่อยอ่ะเธอก็ตัดของเธอตัด ไหนให้เพื่อนๆดูซิด้านในเป็นไส้อะไรครับนี่นะครับมีเนื้อมะพร้าวอ่อนอยู่นะครับนี่เป็นชั้นๆนะครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พลอยแพรลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย